สวัสดีครับสมาชิกทอฝันการเกษตรทุกท่านนะครับ ขณะนี้ผมกำลังถ่ายให้ชม ผึ้งสำรวจ ใกล้ๆนะครับ นางพญาส่วนใหญ่ที่ผมเคยจับนะจะอยู่ตรงกลางกลางของฝูงครับ แต่ฝูงนี้ผมไม่จับ ผมจะลองให้เขาเข้าเองเพราะว่า ผมสันนิษฐานว่ากลุ่มนั้นน่ะที่ไปทำความสะอาดทำเคลียร์ความสะอาดหรือว่าอาจจะไปทำรังเล็กๆรอนะครับ น่าจะเป็นฝูงเนี่ย แล้วก็ผมไปฉีดฟีโรโมนเพิ่มนะครับเดี๋ยวผมจะรอให้เขาเข้า เข้าเองนะครับโดยไม่ต้องจับนางพญา แต่ถ้าใครอยากจะลองจับนะครับผมจะให้สังเกตจะอยู่ตรงกลางเนี่ยที่ผมเคยจับนะ นางพญาส่วนใหญ่จะอยู่ตรงกลางของของฝูงนะครับ ของกลุ่มเนี่ย ต้องลองเขี่ยๆดูนะครับอันนี้ผมไม่อยากเขี่ยไม่อยากรบกวนเขานะครับ ถ้าเราจะเขี่ยเขาก็ ไม่ว่าอะไรนะครับนี่ครับ เนี่ยลองแตะๆเขาหน่อยเขาก็ไม่ว่าอะไร แต่เราต้องทำให้นิ่มนวลที่สุดนะครับ เนี่ยเขี่ยหานางพญาผมเคยเขี่ยอย่างเงี้ย เขาจะจับเป็นกลุ่มนะครับหนาแน่นเลย เนี่ยถ่ายให้ดูใกล้ๆ นี่แหละครับต้องใช้ความนิ่มนวลที่สุดนะครับในการเลี้ยงผึ้งเนี่ย ให้คล้ายๆว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของเขานะครับ ถ้าใครเคลื่อนเคลื่อนตัวแบบ ฉับพลันเนี่ยอันตรายนะครับ ผึ้งเกือบทุกชนิดนะครับ เราต้องค่อยๆนี่ครับผมเคยเกลี่ยดู ว่านางพญาอยู่ไหนผมจะจับนะครับเนี่ยพอเรา ขยับขยับเขาก็ไม่ได้ว่าอะไร นะครับ อยู่ตรงกลางฝูงเนี่ยผมเคยจับได้นะครับโดยใช้คลิป พอเราเห็นปุ๊บเราก็จะใช้คลิปตรงนี้มันง่ายดีครับ เนี่ยคลิปอย่างเงี้ย คีบปุ๊บแล้วก็ไปใส่ในกล่องสองชั่วโมงเขาอยู่ผมเคยทำมาแล้วนะครับ ครับ ก็ลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ